สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็จะเรียนวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้เราจะเรียนหน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคมนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 พลเมืองดีของสังคมค่ะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ หัวข้อที่ 2 ของเราในวันนี้นะคะ หน้าที่พลเมืองดีค่ะ พลเมืองดีหมายถึง สมาชิกในสังคมที่ปฏิบัติตนได้ถูกต้องอย่างเหมาะสมนะคะ ตามสถานภาพ บทบาท สิทธิ เสรีภาพและหน้าที่ค่ะ นักเรียนอยู่ในฐานะเป็นพลเมืองของสังคมนะคะ นักเรียนจะต้องควรปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามความเหมาะสม และร่วมกันพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไปนะคะ สำหรับประชาชนทั่วไปนะคะ จะมีหน้าที่ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เคารพและเทิดทูนสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะ อันจะมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ 2. ป้องกันประเทศและรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติค่ะ 3. ปฏิบัติตามกฎหมายของบ้านเมือง เช่น ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ เสียภาษีอากร ส่วนผู้ชายจะรับข้าราชการทหารนะคะ หรือช่วยเหลือราชการ 4. ช่วยเหลือป้องกันและบรรเทาภัยพิบัติจากสาธารณะนะคะ 5. อนุรักษ์สืบสานศิลปะวัฒนธรรมของชาติ และภูมิปัญญาของท้องถิ่น 6. อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ 3 นะคะ คุณลักษณะของพลเมืองดี คุณลักษณะของพลเมืองดีมีดังต่อไปนี้ค่ะ มีความขยันหมั่นเพียรประกอบอาชีพที่สุจริตนะคะ 2. ก็จะมีความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน มีความเสียสละทำประโยชน์แก่ส่วนรวมนะคะ ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคม มีคุณธรรมจริยธรรม มีค่านิยมประชาธิปไตยนะคะ และมีความกตัญญูกตเวที และต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นคุณลักษณะของพลเมืองดีนะคะ ต่อมานะคะ การปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี เป็นหน้าที่ของทุกคนในสังคมไทยที่จะต้องปฏิบัตินะคะ ซึ่งจะช่วยให้สังคมสงบสุข ทุกคนจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะคะ จะส่งผลให้ประเทศชาติของเรานั้นเจริญและพัฒนาอย่างก้าวหน้านะคะ ยกตัวอย่างเนาะ พลเมืองดีจะต้องประกอบอาชีพที่สุจริตนะคะไม่ลักเล็กขโมยนะคะ 2นะคะ จะเป็นพลเมืองดีที่จะต้องมีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่นนะคะ นี่ก็จะเป็นคุณลักษณะของพลเมืองดีที่จะต้องปฏิบัติในสังคมนะคะ เนื้อหาของเราในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนให้นักเรียนทบทวนบทเรียนออนไลน์ แล้วทำแบบฝึกหัดใน Google Form นะคะ ขอบคุณค่ะ